R34 อีกหนึ่งคัน หนูมีรถแมวอีกหนึ่งคัน มีS1000อีกหนึ่งคัน มี R32อีกหนึ่งคัน แล้วหนูก็จะไปซื้อรถในร้านค้าอีก1
โอ้
ล้าน แล้ว
ไอ้เหี้ย
หนูก็จะไปทวงเงินกับ WK อีก10 ล้าน
ไม่ใช่แม่ง กูว่ามากูว่ามากูว่ามาเป็นซ้อหรือเปล่าดิเหี้ยเยอะขนาดนี้ซ้อในครอบครัว
หนูไม่ได้เป็นซ้อนะครับควายครับหนูเป็นเด็กกระแบอมตี
เอ๊ะกระดาษนั้นเลย
เด็ก เด็กวงเงิน100 ล้านมั้งดิ
และไอ้หนุ่มเอาด้วยปะอยากเข้าด้วยปะไอ้หนุ่ม
ไม่น้องน้องผมไปไหนผมก็ไปนั่นแหละ
ไม่ พี่ใช่พี่หนูบอกว่าถ้าหนูไปเดทเขาก็ไปกับหนูตลอดเพราะหนูก็เป็นคนเอาเขามาเล่น
อ่าเรื่องเนี้ย ลุงเดี๋ยวลุงไอ้นี่แหละแต่ว่าอยู่ที่พวกเออพวกเองแล้วแหละว่า จะเข้ากันปะ
ไม่ใช่หนูสงสัยว่าถ้าแบบ
โอเคผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop เอ้ย TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ Phoenix ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมไม่อยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม ครับ TK Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มึงยังไม่ ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข้โป้งเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัวมึงโลกไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัว
ไข่โป้ง
โหลครับโหลครับใช้เบสิกเปล่าใช้เบสิกป่ะดิ ใช้เบสิกป่ะครับ ฮัลโหลอยู่ป่ะนี่ ลุงถามหนูว่าหนูใช้เบสิกไหม อ่ะคงไม่ใช่แหละ ไอ้เหี้ยเขาเมินกูวะเนี่ย ฮะ หนูใช้เบสิกป่ะหนู เห็นครอบครัวนี้มีชื่อเบสิกด้วยน่าจะเป็นลูกของโอไม่น่าจะเป็นลูกของโอชิอ่ะ ใช่
อะไรนะคะว่าไงนะ
ใช่เบสิกป่ะใช่เบสิกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ปาโอชิไปไหนอะปาโอชิอะ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้หนูมาทำครอบครัวเหรอ
ไม่ใช่ครอบครัวหนู
ครอบครัว
หนูไม่อยู่ชั่วคราวเฉย
มาอยู่ชั่วคราวเหรอ
ๆใช่อะหนูก็ออกแล้ว
อ๋อก็เห็นอยู่ แม่งเจอหน้าลุงเจอหน้าลุงก็ไม่ทักเนาะโอ้ยเฮียดูทรงแม่ง
เจอแล้วค่ะ
เอาง่ายคนไทยใจร้ายแม่งไม่ทักกูเลย
เจอแล้วที่ดุงมาถามว่าพี่สาวครับมีไวเบขายหรือเปล่า
แม่งคนไทยใจร้ายไม่ทักกูงอนกันนั่นแหละ โอ้แม่ง คนรู้จักกันไม่ทักเนาะ
ลุงทำครอบครัวขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ลุงทำอยู่ลุงทำเองไอ้นั่นอ่ะโอเอาง่าย
ลุง
เอาง่าย ลุงทำแทนไอโอชิอ่ะ
อ๋อ
ไอโอชิไอ้ไงลุงทำเองอ่ะแต่โอชิมันน่าจะไปอีสปอร์ตแล้ว มันน่าจริงจังอีสปอร์ตหนู
เขาก็ปอกกระแป๊ก
อืม
เขาเป็นอย่างนี้แหละ
นั่นแหละ ลุงเลยมาทำแบบมาทำใหม่อะเป็นครอบครัวเลย
ลุงมีอาวุธอะไรบ้าน
ไม้ปูอ่ะ
ถึงโพ
เอาง่ายตีสองทีติดอ่ะอืม
โอ้ ลุงก็หยาบี้หนู
เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยเปิดเพลง
หนูตีตั้ง 26ที
ท่าทองซาวแล้วติดอ่ะอืม
เธอจริงคนเขาติดเขาเพลงอาทอยสาวก็หลายคน
รออะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ ขายเงินแดง
มันต้อง
ลองไหมลองไหม
ครับขายเงินแดงขายเงินแดง
ลองท่าทองซาวเหมือนลุงเขาไหม
พี่ชายพี่สาวสนใจเงินแดงไหม
เอาง่ายต้องแต่งตัวน่ารักเลยถ้าแต่งตัวไม่น่ารักมันไม่ติดมันไม่ติดให้มันติดให้เอาเชื่อเชื่อเอาไม่เชื่อนะ
ไม่สนใจครับมีแล้วมีแล้ว
พี่
เอา
นี่นะลุงมีมีดยัง
ชาย
อันนี้คือไม่เชื่อนะอันนี้คือแบบลบหลู่นะอันนี้คือ
มีมีดยัง มี
หนุ่มหนุ่ม
ลบหลู่นะ
มีดยังมีมีดยัง
หนุ่มหัวหมีหัวหมี
ว่าไงว่าไงว่าไง
หัวหมี
ว่าไงว่าไง
โดดหน่อยโดดหน่อยตัววับตัววับ
อ่า
เงินแดงครับขายคิตตันราคา8,000เงินแดงเลย
แพงมากแพงมาก
คิตตันบัตนี่ขายถูกสุดในตลาดแล้ว
แพงมากหนูขาย5,000เอง
กูขาย4,000
ว้าวมันจ้ะ
ลงไป airdrop ปะ
ลุงไม่ไปอ่ะลุงช่วงนี้ดันของให้คนครอบครัวอยู่
เอ้ยต่อทองอ่ะเอ้ยต่อทองมีห้าว่ะพี่นิกเจอกันพี่โลกหน้า
น่าจะ ไอ้จอร์จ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 
ไปเอาว่า
จอร์จ เนี่ยคนเนี้ยเบสิกอ่ะ
ใช่เหรอสวัสดีครับพี่
เออเบสิกมึงจำได้ป่ะมึงจำเบสิกได้ป่ะ
จำได้
จำได้
เออ
จำได้เด็กปากหมาที่สุด
ไอ้จอร์จอ่ะ
อุ้ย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 
โอ้โหดูพูดนะดูพูดนะ
ไปว่า
แม่งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยคนรู้จักเอาง่ายคนรู้จักแล้วก็แทงซะแล้วอ่ะเออดีดีดีเนาะ
แทงไปเลยแทง แก่ แก่เลย แทงไปเลยแทงแก่ไปเลย
ตีมีดโคตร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 แค่6 ทีเองลูก
ใช่เหรอมี
ใช่
M9 M9 หนุดกี่ทีอ่ะ
อันไหนอันเนี้ยนะ
เออ M9 เนี่ย
6 ที
6 ทีเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โห และในครอบครัวหนูเขามีอาวุธกันเขามีอาวุธอะไรกันบ้างแล้วบ้างอ่ะ
ไม่รู้อะไรเลยที่รู้หนูรู้แค่ว่าตัวเองอ่ะมีไม้ฟูกับมีด หนูเข้ามาเติมสล็อตให้เขาเฉยๆเดี๋ยวก็ไปอ่ะ
เหรอ เอ้ยหนุ่ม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  ไอ้หนุ่ม
ครับว่า
อ่าไอในครอบครัวเองอ่ะมีอาวุธกันมีอาวุธกันกี่มีอาวุธอะไรมาอะไรวะ
พี่หนูก็ไม่รู้
ผมมาพร้อมมันครับ
ล่ะ
หนูเป็นคนเอาเขามาเติมสล็อตเองแล้วหนูก็จะไปหาเป็ดเอง
เขามีอาวุธเขามีอาวุธกันเขามีอาวุธกันอะไรอะไรอะไรแล้วบ้างวะฮะ ครอบครัวเองอ่ะ
น่าจะไม้ร้อยกันมั้งลุง
ไม่ร้อยเหรอ
มั้งนะ
และสักคนเขาไม่มีเขาไม่คิดจะตีไม้พูเลยเหรอนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันตี
เพราะว่าพวกอาวุธหนูดันเองหมดเลย
โอ้มันตียากอะไรขนาดนั้นว่าตีสองทีแม่งยังติด
โอ้โอ้
คิดอะไรขนาดนั้น
แบบ
ฆ่ากันเลย
ดูพระจากูไม่ไปไม่ได้แอดดอป
ฆ่ากันเลยเถอะ
คิดอะไร จะคิดอะไรขนาดนั้นโอ้
ดังนั้นหนูจะอยู่ครอบครัวลุงอีกสัก
มันก็แค่ไม้อะอย่าไปคิดมากแค่ไม้เองโอ้
3-4 วันน่ะหนูจะไป
โอ้
อยู่โฟนิกละ
อ่า ฆ่ากันเถอะครับฆ่ากันเถอะถ้าจะพูดกันขนาดนี้
ลุงถ้าลุงเอาหนูไปนะลุงจะเป็นครอบครัวที่รวยอีกครอบครัวหนึ่ง
ทำไมทำไม
ผมการันตีได้ครับน้องผมมันรวยมาก
เพราะเป็น
โอ
<laughs>
้ ถ้าตีกระชับวีได้ป่ะหยอกเดี๋ยวถ้าแบบตีแบบสร้างความสัม
อย่าตีกระชับมิตรเลยลุงทางครอบครัวเนี่ยหัวแก๊งหัวครอบครัวหายไปไหนไม่รู้มีหนูสองโตเนี่ย
แบบสร้างแบบตีสร้างความพันไมตรีอะแบบ
ได้เลย
ไมเฟนอะอะไรประมาณเนี้ย
ได้เลยครับลุงฟังนะทางครอบครัวแบบออนกันอยู่สองคนในประเทศ
ฮะ กูฟังไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวจะดีเอาครอบครัวละ
เอาไง Phoenix ต้อนรับแค่นั้นแหละ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเก็บกระเป๋า
ครับ
เอาไงเอาไงสล็อตโคตรว่างอะถ้าสนใจก็
ผม วิ่งไปเล่น airdrop คนเดียวอ่ะ
อยาก เนี่ยก็ไปอยู่กับลุงแต่ว่าแบบเกรงใจไงเพราะว่า
อืม โอ้ยเหี้ย
ก็นั่นแหละ
คนกันเองไม่เกรงใจทำไมวะ
หนูไม่ได้สนิทกับหัวครอบครัวเท่าไหร่นะ
เนี่ย เอาเอาง่าย เอาง่ายๆเลยครอบครัวลุงมีแต่พวกแบบพวกอมนุษย์อะ พวกจริงๆ พวกแบบพวกปีศาจนางไม้อะพวกแบบอมนุษย์จริง
อีสานดาวไม้โอ้ my god
ที่ชาตินางไม้
ๆรออะไรอะ บางครั้งก็มีตัวมึนหนึ่งอยู่หนึ่งอะ เอาไงก็มีตัวโหดอยู่
ไม่ไป airdrop กันหรอครับ
ก็อยากไปนะแต่แม่งก็ต้องช่วยพวกครอบครัวดิแม่งกู
ถ้าลุงเอาหนูเข้าครอบครัวแล้วลุงจะมีของตี
อะ
ถ้าลุงเอาหนูเข้าครัวแล้วลุงจะมีของตี
เชื่อ จริงไหมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่มาปุ๊บกูต้องช่วยมึงนะ
ไม่ครับหนูมีทุกอย่างนะลุง รถหนูก็มี
รถก็มีด้วย
อาสามสี่ไง
อาจ
โทษทีนะคนเรามันเก่ง
เออก็ไอ้เหี้ยตอนกูไปจีนเหล็กที่เห็นแม่งเลยแม่งเสียงอย่างดังอ่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่าใคร
ทั้งหนูเพิ่งดูว่า4 คันอยู่กับสโมองหมดเลย
น่าเห็นไอซียูด้วยไอซียูก็มาไม่ใช่เหรอไอซียูอ่ะ ไอซียูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไอซียูมันอยู่ครอบครัวหนูไม่ใช่เหรอ ไอซียูอ่ะ ถ้าเปื่อยก็มา Phoenix นะครับผมสล็อตว่างโอ้โหแบบโคตรเยอะนะครับพร้อมพร้อมแบบ เอาง่ายๆแบบถ้าพร้อมไปด้วยกันก็ยินดีแค่นั้น เชิญเอาง่ายๆคือการตลาดต้องเชิญกันอย่างนี้ อันนี้คือการตลาด
ปล่อยมาละ
ใช่ การเชิญคน
ลุงต้องเอาหนูเข้าลุงจะมีของตีทุกอย่าง
จะเป็นตัวถ่วงจะเป็นตัวถ่วงไหมเนี่ยถ้าเอาเข้าเนี่ย
ไม่ถามพี่ภูได้ถามพี่ภูหนูมีทรัพยากรทุกอย่าง
จริงครับ ลูกคุณหนูเนาะ
หนูเติมกาชาไปหนูได้แต่พวกงานดำอ่ะ
ผมไปผม จริงฮะผมไปบ้านมันผมนึกว่าคฤหาสน์อะหลายแบบหลายสิบคูหา
พ่อมึงปัญญาอ่อน พี่ไม่เคยมาว่ากูขับไอ้ควาย
อ่าเอ้ยโทษทีโทษที
เฮ้ยเฮียใครเขาก๊อปหัวหมีกูวะ กูหนึ่งในประเทศนะที่กูใส่อ่ะ
พี่หมาพี่ก็ใส่หัวหมี
แม่งเอ้ยไม่มีคนก๊อปอ่ะกูเศร้าแล้วไอ้เฮีย ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรเศร้าอ่ะไอ้เฮียแม่งเอ้ย
ตัวหมีตัวหมีมันเชยพี่
heartbroken เลยกู heartbroken เลยกู heartbroken เลย
พี่เขาจะซื้อซูเปอร์แต่เขาจะซื้อ OC หนูไม่ได้ขาย OC หนูกลัวแบบใบเหลืองกระแทกเข้าหน้า
ไม่ต้องขายหรอก
เอาง่ายๆถ้าสนใจทักมาแค่นั้นแหละเบอร์ 2953
พวกหนูเข้าได้แต่พวกหนูกำลังเกรงใจเขาอยู่ไงลุง
ถ้าสนใจก็นี่มาติดต่อมา 2953
สนใจทุกอย่างครับหนูมีให้ลุงทุกอย่างขวดยากล่องซ่อมอาหารอาวุธเงินแดงปูนสายไฟ butterfly rainbow
แม่ง spoil ขนาดนี้กูคงรับกูอยากจะรับมั้งไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย spoil สักกูขาสั่นเลยนี่ ไอ้เหี้ย
วันนี้หนูเห็นลุงกูเกิลกับต้นกล้ามาเหยียบประเทศ
อะไรนะ
วันนี้หนูเห็นลุงกูเกิลที่ไหนไม่ใช่ลุงกูเกิล
เห็นอยู่
ลุงกูเกิลเห็นเขามาเหยียบประเทศ
เห็นอยู่แต่เขาไม่ได้อะไรมากนักแต่เขาให้มาแบบเฉยๆถ้าสนใจก็ติดต่อมานั่นแหละเดี๋ยวนี่เลย
อยากเข้านะเพราะว่ามัน
อ่ะ อันนี้จริงหรือแบบมโน ขอกู
ไม่ได้มโนคำพูดจริง
และโอชีมันจะว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าหรอกป้าจะว่าทำไม
ไอ้เหี้ยนี่มันชอบแบบว่ากูด้วยไอ้เหี้ยเอาอะไรเข้าก็ไม่รู้แม่ง
โอ้โหดูพูดจาดิ
ไอโอเชียเราไปเคลียร์กับมันดูไอ้นั่นน่ะ
ไม่คือทำไมต้องเคลียร์บ้านว่าป๊าป๊าเป็นไร
มันห่วงอะไรนักหนาลูกแต่ลูกมันเป็นพวกนี่อ่ะลูกปั้นอ่ะแบบพวกแบบขนมอะไรว่างั้นอ่ะแม่งมึงจะห่วงอะไรนักหนาวะ ไอ้เหี้ย
เขาเป็นของเราเขาพูดเป็นงั้นแหละ
แม่งไอ้คนแก่ก็อย่างนี้แหละแม่งห่วงมันก็ห่วงอะไรก็รู้
จริงสารวัตรอะไรนะ
แต่ไม่ใช่ผมนะแต่ไม่ใช่ผมนะ
เขาชื่ออะไรนะสราวุธผาธรรม
นั่นแหละหาทำอ่ะ จริงเลยจริงเลย
เขาว่าอายุโอซีจะเท่าหนูแล้วอ่ะ
อะไรนะ
เขาต้องอายุเท่าหนูเด็ก
รออะไรอ่ะ สภาพไอไปสปอร์ตแอคใหญ่มีคอมใหม่แล้วกูแอคใหญ่ไง ไอ้เหี้ยไอโอชิอ่ะรออะไรอ่ะ
เสียงก็ยังแบบเหมือนคนเฒ่าๆอยู่ดีช่าง
แม่ งทำทรงกันอยู่ใกล้ๆกูตบสักทีหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ครอบครัวลุงนี่มีคนมีมีดหรือยังคะนี่
ตอนนี้อ่ะครอบครัวลุงเขา เอาง่ายๆตอนเนี้ยเหมือนกำลังฟื้นฟูอะเพราะว่ามันมีคีตอนเนี้ยมีคีประมาณสองมีคี102เอ้ยมีคีร้อยประมาณสองคนแล้วก็ไม้พูก็คือลุง ตอนนี้กำลังช่วยจอร์ดดันไม้พูอยู่อะ ตอนนี้นะ แล้วพอดันไม้พูไอ้จอร์จเสร็จถ้ามันตีติดปุ๊บก็ตอนเนี้ยครอบครัวลุงเหลือเนี่ยตอนเนี้ยเขาแบบกำลังช่วงอยู่ในช่วงที่แบบ กำลังดันอาวุธให้ ในคนในครอบครัวมา3 สัปดาห์แล้วพอหลัง3 สัปดาห์ปุ๊บก็จะหากระชับมิตรละ
เนี่ยลุงต้องเอาหนูแล้วหนูมีทุกอย่างยกเว้นมาเชแต่หนูจะดันให้
ตอน
หนูมีทุกอย่าง
พูดจริงไหมเนี่ยพูดจริงไหมเนี่ยไม่ใช่แบบมามโนมโน
หนูมีกล่องตีมาเชหนูไม่ได้มโนหนูแบบเป็นเจ้าหนี้เลยอะแบบครอบครัว
มา
WK ติดหนี้หนูเลยอะ
หนูต้องไปออกตรงนั้นก่อนสิ และจะและมาคนอันนี้มาคนเดียวหรือว่าจะพาใครมาด้วยนี่
แต่หนูเกรงใจเขาไงลุงแล้วอีกสักพักอยู่ดีชื่อหนูไปโผล่อยู่ในครอบครัวอื่นนะ
เออหนูต้องไปเคลียร์คนฝั่งนู้นก่อนดิ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือหนูต้องเปลี่ยนชื่อในประเทศอีกแล้วเพิ่งเปลี่ยน
ไป ไม่ไม่ไม่หนูต้องไปเคลียร์ฝั่งนู้นก่อน
ไม่หนูบอกเขาไปแล้วว่าให้
อ่า
ตอนแรกอะเขาเอารายชื่อหนูเข้าโดยที่เขาไม่บอกหนูเลยเว้ย
เอ้า อะไรก็
แล้ว หนูก็เลยมาบอกเขาว่าหนูจะไม่ได้เล่นนะเอารายชื่อหนูออกด้วยเขาบอกว่าขอเติมสล็อตไปก่อน
อ้าว อ้าวก็ดูว่าแบบเข้าแบบมาเล่นอ่ะตอนแรกที่คิดนะที่เห็นนะ ก็คือสอง
ตอนแรกใช่
ก็คือเราสองคนก็แบบเข้ามาแบบโดยไม่รู้ตัวเหรอแบบเข้าแบบมาแบบงงๆอะไรว่างั้นเหรอ หรือยังไง หรือเขาแบบเหมือนเขาแบบเหมือนกดดันเราให้เราเข้าหรือยังไงวะกูก็ไม่เข้าใจวะเรื่องนี้
ใช่ตอนแรกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะขึ้นครอบครัวคืนนี้หนูก็เลยแบบว่าอ๋อแล้วก็เลยส่งชื่อให้เขาแต่เขาไม่ได้ขึ้นหนูก็เลยแบบว่าเขาบอกว่าถ้าจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะทักมา
อ่า อ่า
เขาไม่ทักเลยแล้วเขาก็ขึ้นเลย แต่ตอนนั้นใช่ไหมวันนั้นน่ะหนูก็เลยทักไปบอกเขาว่าเอารายชื่อหนูออกด้วยหนูจะไม่ได้เล่นแล้ว
อันเนี้ยก็ไอเนี่ยหนูคุยไปตั้งแต่ตอนไหนละหนูคุยไปตั้ง
ตั้งแต่ตอนที่เขาเอาหนูเข้า
ก็คือคุยไปแล้วแหละว่าต้อง
คุยไปแล้วคุยไปแล้วแล้วหนูก็บอกว่าถ้ามีสล็อตมาแทนหนูเอาหนูออกเลย
ว่าจะเอาหนูออก อ๋อคือหนูไม่ว่างเหรอ OC หรือไงหรือ
หนูไม่ใช่ไม่ว่างลุงดูสภาพครอบครัวดิมีหนูกับพี่และมีหนูสองคนนะ
เอ้า และ เห็นแม่งมาอ๋อ ว่าทำไม airdrop ไม่ค่อยเห็น airdrop เรามาบ้างวะ
มีแค่พี่หนูไป
คนเดียวเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูไม่ได้เข้า
อันนี้ลุงไม่ได้ว่านะอันอย่าด่าลุงนะทำไมเป็นโคตรด่าดาดขนาดนี้วะไอ้
เฮ้ย
จริงมันก็อนาถจริงแหละ
เพราะว่า ผมก็ใช้ได้อยู่
ไม่ ไม่ครอบครัวมาขนาดนี้เรา อันนี้คือเรามาแบบจริงจังหรือเราแบบมาแบบแค่ชื่อ
มาไม่ได้มาจริงจังมาหาเล่นเฉยๆตอนแรกคิดว่าครอบครัวนี้มันจะแบบเป็นครอบครัวที่ดูจริงจังไง
เออตอนแรกนะก็นึกว่าเออเดี๋ยวสักพักก็อาจจะได้ตีกับ ACU แต่ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยครอบครัวแม่งแบบจะหมดไฟกันแล้วอะ ในเรื่องคน
ใช่ไหมพี่ซียูอ่ะเขาไปเล่นอีเลียวันวันเห็นเข้าแต่อีเลียส่วนแม่เขาแทบจะไม่เห็นในประเทศเลย
ไม่ไม่ ในใน
ที่หนูตอนแรกหนูรู้จักเขาได้เพราะว่าเขาเป็นหลานพี่เปาโลมั้งพี่แฟเฟีย
ในมุมลุงอ่ะลุงมองว่าคือถ้าสมมติเราจะไอครอบครัวเนี้ยถ้าเราจะมาจริงจังเราต้องจริงจังเลยไม่คือไอคนที่มันไอคนที่บอกว่ามันจะมาจริงจังอ่ะทำไมอยู่ดีแม่งปล่อยให้ครอบครัวมันปล่อยโซขนาดนั้นอ่ะทั้งที่เออมันต้องมาบ่อยมาเป็นแบบเออ4 ถึง 5คนเนี่ยมันต้องมาแต่ทำไมมัน ปล่อยโซขนาดเนี้ยครอบครัว
เขาปล่อยโซจริงลุงในวอลใช่ไหมแต่ละวันนะเห็นมีหนูกับพี่บุภาอยู่สองคนนะ
ไม่หรอกจริงมี
ได้
ขอโทษนะครับ
คนเดียว
ว่าไงพี่
ไอ้กระชาม้วนเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
ครับ กระชาม้วนคืออะไรอะลุง
กัญชาหรือเปล่ากัญชา
อ๋อ
อ่ามันไม่ได้เอาทำอะไรพี่ก็เอาง่ายมันสูบอะพอพี่สูบมันก็จะเหมือนมึนๆพี่นั่นแหละแต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรนะพี่แค่ส่งผลมึน
แล้ว
พี่
มันมีมาเพื่ออะไรครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเอาเข้ามาทำไมผมก็งงเหมือนกันนะ
เอาให้หนูก็ได้ครับหนูซื้อต่อ
มันผิดกฎหมายไหมอ่ะมันเป็นของผิดกฎหมายไหมอ่ะ
ไม่นะ ไม่นะ
อ๋อโอเคครับ โอเคไม่ผมถ้ามันผิดกฎหมายผมจะได้ใส่ตู้ไง ผมก็งงตอนแรกเออมันให้ไปโพลผมก็ไป process แล้วแบบผมก็งงเอ้ามันเอาไปทำอะไรวะ
แต่ทางที่ดีพี่ save ไว้ดีกว่าพี่ save ตัวเองไว้ดีกว่าพี่
เอาโยนใส่ตู้ไว้ดีกว่าใช่ไหมครับ
เออเผื่อเอาง่าย save ตัวเองอะ save ตัวเองอะพี่
โอเคครับผม
อารมณ์แบบนั้นนะพี่
ครับผมเข้าใจเข้าใจโอเคครับผม ไอ้ขวดยานี่เอาไว้ขายใช่ไหมครับ
เอาไว้ครับเพลงก็ได้ครับหรือเอาไปขายก็ได้
เอาไปคราฟเพนกับเอดีพี่
อ๋อโอเค โอเคครับโอเค
ค่ะ
ห้าม โอ้ยเย้ยเห็นครอบครัวไม่ก็อนาถเลยว่า
เฮ้ยอันที่จริงมันมีแค่น้องผมคนเดียวนะมันบอกมันเหงา
ออกเอาแง่ เคยคิดว่าป่ะอยากออกอ่ะใจจริงบ้างปะแบบในหัวเลย อยากออกบ้างปะว่าแค่กูอยู่ในครอบว่ากูอยู่ในคอนดอกกูอยากครอบครัวอื่นกูจะมองสภาพครอบครัวพวกเองเลยว่าแม่งอนาถจริงๆว่ะ
จริงครับอนาถจริงครับ
จริงครับจริง
เคยคิดว่าอยากออกอ่ะเคยคิดว่า
ไม่ได้คิดครับคิดตั้งแต่เขาเอารายชื่อเข้าแล้วครับอยู่ดีเขาก็ดึงเข้าเขาบอกว่า รอเขารอมีสล็อตว่างแล้วเขาค่อยจะให้ออก
เออ อันนี้กูว่ายาวอ่ะถ้าเรื่องเนี้ย
ไม่ตอนนี้เขามี7 คนแล้ว
อ่า
แต่ว่าหนูกับพี่ออกก็จะเหลือ5เพราะว่ามันจะมีรายชื่อผีอยู่2 คน
อ่า ใจปะล่ะ เอา Phoenix ให้กลับไปคิดอีกทีนะถ้าเราสนใจ
คิดได้ครับแบบว่าอยากเข้าได้เลยหนูมีทุกอย่างให้ลุงหนูมีรถ150 โลให้ลุง5 คันหนูมีซูเปอร์อีก3 คันมีR34อีก1 คันหนูมีรถแมวอีก1 คัน มีเอสพันอีก1 คันมีR32อีก1 คันแล้วหนูก็จะไปซื้อรถในร้านค้าอีก1
โอ้
ล้านแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แม่ง
หนูก็จะไปทวงเงินกับ WK อีก10 ล้าน
กูว่ามากูว่ามากูว่ามาเป็นซอสหรือเปล่าดิเหี้ยเยอะขนาดนี้ซอสในครอบครัว
หนูไม่ได้เป็นซ้อนะครับควายครับหนูเป็นเด็กกระแบะอมตี
เอ๊ะกระดาษดันเลย
เด็ก เด็กวงเงิน100 ล้านมั้งดิ
และไอ้หนุ่มเอาด้วยปะอยากเข้าด้วยปะไอ้หนุ่ม
ไม่น้องน้องผมไปไหนผมก็ไปนั่นแหละ
ไม่ พี่ใช่พี่หนูบอกว่าถ้าหนูไปเดทเขาก็ไปกับหนูตลอดเพราะหนูก็เป็นคนเอาเขามาเล่น
อ่าเรื่องเนี้ย ลุงเดี๋ยวลุงไอ้นี่แหละแต่ว่าอยู่ที่พวกเองแล้วแหละว่า จะเข้ากันปะ
ไม่ใช่หนูสงสัยว่าถ้าแบบว่าถ้าพวกหนูใช่ไหมถ้าพวกหนูเอาครอบครัวนั้นน่ะมันจะติด cooldown หรือเปล่า
มันติดอยู่แล้วมันติดอยู่แล้วไอออกออกน่ะ
พี่จะค่าปรับเท่าไหร่
มันออกครอบครัวมันติดอยู่แล้ว
เสียค่าปรับเท่าไหร่
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ติด
เสียค่าปรับด้วยเหรอ
ติด ไม่รู้เหมือนกันนะ
เสียดิพี่ถ้าแบบว่าเราจะไม่ติด cooldown อ่ะ
อ๋อ
หนูจะสั่งให้พี่เปาโลไปทวงเงินพวกพี่ลาดอยู่ค้างหนูไว้2
ไป
ล้านไอ้แค่สภาพล่าสุดโพสขายรถโอตีตลาด เหลือลุงซินล้านหนึ่งพี่เปา700,000
ไปเคลียร์ก่อนแล้วกันนะไปเคลียร์ก่อนแล้วกันนะไอ้ฝั่งนู้นนะถ้าเคลียร์ได้ก็เดี๋ยว
แล้วก็ โอเคครับ พี่ไปแยกอยู่ในวอพี่ภู
รับเลย เอาง่ายๆเอาง่ายๆรายชื่อเดี๋ยวบอกให้ฟังรายชื่อตอนเนี้ยนะ
อืม
Phoenix มีไอ้จอร์ดคงรู้จักนะไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดไอ้บารอน อืม ไอ้จอร์ดไอ้บารอนไอ้แจ็คสันก็มาด้วยแจ็คสัน
ใครคืออ๋อพี่แจ๊คไอพี่คนนั้นปะ
เออ
ที่มันเล่นโฟคิงที่มันไปอยู่กับสาวอะไรบูอ่ะใช่ไหม
นั่นแหละแล้วก็
ที่หนูแค้นแฟนเขาน่ะ
แล้วก็สองคนแล้วก็มีสองคนใหม่ใน
ก็
area ที่เอามานะสองคนใหม่ใน area แล้วก็เดี๋ยวอะเดี๋ยวจะมีคนคนหนึ่งที่จะมาด้วยเป็นตัวละครลับคนหนึ่ง
ใครวะ
เอาง่ายๆเป็นมาเชของ Phoenix อ่ะก็คือไอมูนไอมูน
แต่คือมูลว่าขี้เหรอลุง
ไอมูนโลตัสอ่ะจำไม่ได้อีกแล้ว
มูล ว่ามูลโลตัสนามสกุลคุ้นๆเดี๋ยว
จำไม่ได้ไอมูนโลตัสอ่ะ ไอมูนอ่ะ เฮียจำไม่ได้เอง
จำไม่ได้
โอ้ย
ไอ้บ้อง
ไอไอ
เรียกหนูเลยก็ได้
ไอที่มันอยู่มันชอบอยู่กับพวกไอจอร์ดบ่อยอ่ะ
พวกไอ้จอร์จเหรอหนูไม่รู้หนูไม่ได้ยุ่งกับพวกไอ้จอร์จหนูเจอไอ้จอร์จล่าสุดก็ตอนที่ตีกัน
อ๋อ ไม่สนใจเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวเมมเบอร์เป็นเบอร์ลุงเอาไว้ดีกว่ามา ถ้าสนใจนะสองเก้าสองเก้าห้าสาม
พี่ภูผา เมมซิ
สองเก้าห้าสาม
ไอพี่ เมมซิพี่
เฮ้ย <laughs> อะไรนะครับ
2953
ลุงหนูไม่มีไม้แล้วหนูมีไม้80อย่างเดียวเลยอะ
และ
ลุงต้องช่วยหนูดันแล้วล่ะ
อ่ะ
ลุงต้องช่วย
ขนาดนั้นเลยและหนุ่มนี่มีอาวุธอะไรบ้างนี่อย่าบอกนะ
ผมมีแต่ไม้80ครับ
โอ้ยเหี้ยอย่าบอกนะกูต้องช่วยมึงดันอีกแล้วใช่ไหม เอาง่าย
ลุงหนูดันไม้ภูไปตั้ง26ที
เอาง่ายเลย กูว่า ไม้80ไปอยู่ไม่รอด มึงต้องดันไม้พูแล้ว
จริงครับจริง
หนูช่วยพี่ชายหนูดันไม้ภูอยู่ ทุกวันเมื่อเช้าก็ดันไป
ไม่ได้ถ้าเข้า Phoenix อ่ะคือขออย่างหนึ่งคือแบบไอ้เรื่องอาวุธอย่างเงี้ยอ่ะหนูไปช่วยไอ้นี่ดันแล้วนะไม้พูอ่ะ ถ้าของขาดอะไรก็มาบอกลุงแล้วกัน
ไม่ขาดครับรวยกับลุง
ถ้า ถ้าสมมติของมันขาดแล้วก็มา
ไม่เคยขาดครับ
บอก ไม่เคยขาดใช่ไหม
ของไม่ขาดไม่ดูดเนื้อไม่ดูดด้วย
ไม่ถ้าสมมติวันหนึ่งมันขาดล่ะถ้าสมมติวันหนึ่งมันขาด
ไม่เคยขาดครับเต็มตู้เลย
ถ้าขาดมันเติมเพิ่มเชื่อผมดิ
ว่าเจ๊อะดูทรงแล้วไอ้เอ้ยกูวิเจ๊กแหละอ่ะ เอองั้นลุงไปก่อนแล้วกันไปเจอกันไปเจอ
ไปไหนก็ไปเลยบ๊ายบาย
ดูแม่งไล่ดิเหี้ยไล่ดูแม่งไล่คนแก่อย่างงี้ดิเหี้ยกูโคตรเหี้ยดีเลยแม่ง
เอาไงดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุยกัน
พี่กล้าคุยกับพี่เฟย่าปะล่ะ
ฮัลโหลครับมีเศษเหล็กขายไหมครับ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับไม่มีครับ
มีเศษเหล็กขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
เอเล็กเอาไปทำอะไรอ่ะพี่ชาย
ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ไอ้จอร์ดจอร์ดจอร์ด จอร์ด
ว่า
เปิดตัวละครลับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
ใครอีกอะ
Bacis
เยี่ยวอะ
ใช่มัน
เยอะเนาะ
ใช่เขาบอกจะเข้า
แปดสล็อตแล้วนะ
อืม แล้วก็อีกคนหนึ่ง